นาทีต่อนาที ปฏิบัติการตามล่าคริสโตเฟอร์ ดอร์เนอร์ ช่วงเย็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2013 เวลาประมาณ 19:30 นาทีที่เมืองเออร์ไวน์ รัฐแคลิฟอร์เนีย มีการพบศพสองศพในลานจอดรถอพาร์ตเมนต์ เหยื่อคือ โมนากวน วัย 27 ปี และคู่หมั้นของเธอ คีธ ลอเรนซ์ โมนาเป็นโค้ชในระบบโรงเรียน และเป็นที่เคารพนับถือในชุมชนอย่างมาก ส่วนคีธเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย พวกเขาถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม ตอนแรกตำรวจสับสนมากครับ เพราะเหยื่อทั้งสองเป็นคนดี ไม่มีศัตรู ไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมเลยทำให้เจ้าหน้าที่ไม่รู้เลยว่าใครคือฆาตกร และแรงจูงใจคืออะไร ตำรวจเออร์ไวน์ถึงกับตะลึงกับความโหดร้ายที่ดูเหมือนจะสุ่มเลือกเหยื่อรายนี้ แต่แล้วในเช้าตรู่ของวันที่ 4 กุมภาพันธ์ คริสโตเฟอร์ ดอร์เนอร์ อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจลอสแอนเจลิส LAPD ก็ออกมาประกาศรับผิดชอบการฆาตกรรมครั้งนี้ พร้อมทั้งเผยแผนการที่จะก่อเหตุต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนหน้านี้เพียงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2013 ดอร์เนอร์ได้ส่งพัสดุถึงแอนเดอร์สัน คูเปอร์ นักข่าวชื่อดัง ภายในมีแผ่น DVD ที่อธิบายคดีของเขาต่อ LAPD และเหรียญตราที่ถูกยิงพรุน ซึ่งเขาอ้างว่ายิงได้อย่างแม่นยำจากระยะ100 หลา ดอร์เนอร์ได้โพสต์แถลงการณ์หลายหน้ากระดาษลงบนโลกออนไลน์ การเสียชีวิตของทั้งคู่ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนได้เห็นถึงความคิดที่เย็นชาของคริสโตเฟอร์ ดอร์เนอร์ ดูเหมือนว่าเป็นการซุ่มโจมตี มีการยิงหลายนัด และคาดว่าเหยื่อทั้งสองคนไม่มีเวลาแม้แต่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาถูกสังหารอย่างเลือดเย็น ไม่มีโอกาสที่จะหนีหรือตอบโต้ได้เลย นี่คืออาชญากรรมที่โหดร้ายมาก คริสโตเฟอร์ ดอร์เนอร์ ประกาศชัดเจนว่าเขายังไม่จบ และจะตามล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนอื่นๆ ต่อไป การฝึกทหาร ความรู้ด้านยุทธวิธีของตำรวจของดอร์เนอร์ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องตกอยู่ในความหวาดระแวง เพราะเขารู้ความเคลื่อนไหว และวิธีการทำงานของตำรวจเป็นอย่างดี กรมตำรวจลอสแอนเจลิสถึงกับสั่งให้เจ้าหน้าที่ลาดตระเวน งดใช้รถจักรยานยนต์เพื่อความปลอดภัย ก่อนหน้านี้ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ดอร์เนอร์พยายามขโมยเรือจากท่าเรือซานดิเอโก แต่เครื่องยนต์ไม่ติด เขาจับชายชราวัย 81 ปีบนเรือมัดไว้ แต่ก็หนีไปได้โดยไม่ทำร้ายใคร วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2013 เวลาตี 1:45 นาทีที่เมืองริเวอร์ไซด์รัฐแคลิฟอร์เนีย คนขับแท็กซี่ชื่อคาราม คาอุดกำลังทำงานกะกลางคืน เขาเห็นรถกระบะสีเทาน้ำเงินคันหนึ่งฝ่าไฟแดง และในขณะที่เขากำลังคิดเรื่องนี้ เขาก็เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนาย คือไมเคิลเครนและแอนดรูทาคยาสกำลังลาดตระเวนตามปกติ ทันใดนั้น รถกระบะของดอเนอร์ก็ขับมาจอดข้างรถตำรวจ ดอเนอร์เปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่เครนและทาคยาสอย่างไม่เลือกหน้า คารามเห็นดอเนอร์สวมแว่นตานิรภัย และมีรอยยิ้มบนใบหน้า เหมือนเขามีความสุขกับการกระทำของตัวเอง และไม่รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อย คารามบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าสิ่งที่เห็นกำลังเกิดขึ้นจริง เจ้าหน้าที่เครนและทาคยาสหมดทางสู้ รถลาดตระเวนของพวกเขาถูกยิงพลุน คารามรีบเข้าไปช่วย เขาเห็นเจ้าหน้าที่ทาคยาส บาดเจ็บสาหัส แทบจะขยับตัวไม่ได้ คารามพยายามวิทยุขอความช่วยเหลือ แต่เจ้าหน้าที่ทาคยาส บาดเจ็บหนักจนไม่สามารถจับวิทยุได้ด้วยซ้ำ เมื่อกำลังเสริมของตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ก็สายเกินไปสำหรับไมเคิลเครน เจ้าหน้าที่ทั้งสองนายเข้าไปตรวจชีพจรของเขาและส่ายหน้า นั่นหมายความว่าเขาเสียชีวิตแล้ว ตอนนี้เหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องของคริสโตเฟอร์ ดอเนอร์เข้าสู่วันที่ 4 แล้ว และเจ้าหน้าที่แอนดรูทาคยาสก็บาดเจ็บสาหัส ส่วนไมเคิลเครนกลายเป็นเหยื่อรายที่ 3 ของดอเนอร์ ไมเคิลเครนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โดดเด่น มีประสบการณ์ 11 ปี และเป็นพ่อของลูกสองคน การโจมตีเจ้าหน้าที่ทาคยาสและเครน เป็นการกระทำที่ขี้ขลาด เขาโจมตีจากด้านข้าง ยิงแบบไม่ให้ตั้งตัว พวกเขาไม่รู้เลยว่าดอเนอร์อยู่ในพื้นที่ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการฆาตกรรมไมเคิลเครน การก่อเหตุของคริสโตเฟอร์ดอนเนอร์ก็เริ่มสะดุด และนักสืบก็เริ่มมีเบาะแสสำคัญ ความหวาดระแวงของตำรวจอยู่ในระดับสูงสุด และในที่สุดพวกเขาก็ได้เบาะแสสำคัญ รถกระบะที่ถูกเผาของดอนเนอร์ถูกพบในพื้นที่ห่างไกลบนถนนลูกรัง เมื่อคริสโตเฟอร์ดอนเนอร์ขับรถชนบนภูเขา ส่วนใหญ่เชื่อว่าเขายังคงอยู่บนนั้น ภายในรถที่ถูกเผา พบอาวุธ และอุปกรณ์ตั้งแคมป์ของดอนเนอร์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเตรียมพร้อมสำหรับการหลบซ่อนตัวในระยะยาว ตอนแรกมีความกังวลว่านี่อาจเป็นกับดัก และดอนเนอร์อาจซุ่มอยู่ไกลๆ เพื่อซุ่มยิงผู้คน ทุกคนต่างกังวล ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน การค้นพบครั้งนี้เกิดขึ้นที่ขอบเมืองภูเขาบิ๊กแบร์และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการตามล่าครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์แคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายพันนายเข้าร่วมปฏิบัติการนี้ และมีการตั้งรางวัลนำจับสูงถึง 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงปฏิบัติการตามล่าตัวดอนเนอร์ หลังจากพบรถของเขา มีเจ้าหน้าที่หลายร้อยนายอยู่ในพื้นที่ หน่วยงานตำรวจทุกหน่วยในมณฑลอยู่ในภาวะเตรียมพร้อม ตำรวจดำเนินด้วยความระมัดระวัง เพราะดอนเนอร์มีชื่อเสียงในเรื่องความคาดเดาไม่ได้ เขามีอาวุธครบมือ มีปืนไรเฟิลจู่โจมที่มีอานุภาพสูง และกระสุนจำนวนมาก เขาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว รีสอร์ทสกีที่เคยเงียบสงบ ตอนนี้เต็มไปด้วยนักสืบ การตามล่าดอเนอร์เริ่มขึ้น พวกเขาใช้รถกวาดหิมะ และรถหุ้มเกราะติดโซ่ เพื่อเข้าถึงพื้นที่ เจ้าหน้าที่ค้นบ้านพักตากอากาศกว่า 200 หลังในพื้นที่ป่าขนาด 8 ไมล์ ที่ซึ่งพบรถกระบะที่ถูกเผาของคริสโตเฟอร์ ดอเนอร์ การเดินเคาะประตู ตรวจสอบทุ่งนาและป่าไม้ เพื่อดูว่าพวกเขาจะสามารถระบุตำแหน่งหรือพบตัวเขาได้หรือไม่ ในพื้นที่นั้นมีบ้านพักตากอากาศอยู่หลายพันหลังในพื้นที่ห่างไกล และไม่ว่าพวกเขาจะค้นหามากแค่ไหน ดอเนอร์ก็ยังคงได้เปรียบอย่างไม่ต้องสงสัย เขาสามารถหาบ้านพักตากอากาศที่ไม่มีคนอยู่และบุกเข้าไปพักได้ง่ายๆ ความท้าทายในการตามล่าดอเนอร์ในภูมิประเทศที่ยากลำบากเช่นนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก เขาได้เปรียบเรื่องการซุ่มโจมตีอย่างมาก เมื่อไม่รู้ว่าใครซ่อนอยู่ที่ไหน มันทำให้พวกเขามีข้อได้เปรียบอย่างมาก เมื่อไม่รู้ว่าเขากำลังซ่อนอยู่หลังต้นไม้พร้อมปืนไรเฟิลซุ่มยิงหรือไม่ พวกเขากำลังเดินลุยหิมะ พยายามที่จะระบุตำแหน่งของเขา และเขาสามารถอยู่หลังต้นไม้หรือมุมใดก็ได้ รอที่จะยิงและฆ่าพวกเขา อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกเหล่านั้นก็พิสูจน์ได้ว่าไม่เป็นความจริง วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2013 เวลา 12:22 นาที ที่ Mountain Vista Resort Big Bear 911 ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าของบ้านพักตากอากาศ ชื่อคาเรน เรโนส เธอรายงานว่ามีชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในบ้านพักตากอากาศที่คู่รักคู่หนึ่งเพิ่งมาถึง เขาจับพวกเขาผูกมัดและจับเป็นตัวประกันได้สำเร็จ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือหญิงชราวัย 81 ปี เหยื่อสามารถปลดปล่อยตัวเองได้ พวกเขาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ และรายงานว่าดอเนอร์ได้เอารถของพวกเขาไป ผู้คนเหล่านั้นโชคดีมากที่ยังมีชีวิตอยู่ ด้วยข้อมูลใหม่ในมือ เจ้าหน้าที่จิมไซมอนส์และไมค์มิชิ ตอนนี้มีเบาะแสร้อนๆ ในเส้นทางที่พวกเขาเคยคิดว่าหมดหวังไปแล้ว ดอเนอร์ขับรถนิสสันโรกของเหยื่อลงจากภูเขา คริสโตเฟอร์ ดอเนอร์ทำให้ชัดเจนมากว่าเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายคือเป้าหมายของเขา ในแถลงการณ์ของเขา ดอเนอร์ประกาศ สงครามที่ไม่ธรรมดาและไม่สมมาตรกับกรมตำรวจลอสแอนเจลิส ครอบครัวของพวกเขาและผู้ที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นมันจึงเพิ่มความตื่นตัวให้กับเจ้าหน้าที่อย่างเห็นได้ชัด ขณะที่เจ้าหน้าที่ไซมอนส์และมิชิกำลังตามล่าดอเนอร์อยู่นั้น ริกเฮลเทอร์เบรก ชาวบ้านที่ไม่สงสัยอะไรเลย ก็ต้องเผชิญหน้ากับชายที่ต้องการตัวมากที่สุดในอเมริกา ริกเห็นดอเนอร์ออกมาจากกองหิมะ พร้อมปืนไรเฟิลเล็งมาที่เขา ริกจำได้ว่าดอเนอร์สวมเสื้อเกราะกันกระสุนขนาดใหญ่ที่มีกระเป๋า เขาเล็งปืนมาที่หัวของริก ริกบอกว่าดอเนอร์บอกเขาว่า ผมไม่อยากทำร้ายคุณ แค่ออกไปแล้วเดินไป ริกรู้สึกว่าเขาไม่ใช่เป้าหมายของดอเนอร์ เพราะดอเนอร์ต้องการฆ่าตำรวจ และริกไม่ใช่ตำรวจ หลังจากริกแจ้งเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับดอนเนอร์ รถกระบะดอดสีขาวก็มุ่งหน้าลงถนน การไล่ล่ากำลังจะสิ้นสุดลงอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่อเล็กซ์คอลลินส์และเจเรเมียแมคเคจากสำนักงานนายอำเภอซานเบอร์นาร์ดิโนก็เข้าร่วมการไล่ล่าด้วย เจเรเมียคุ้นเคยกับพื้นที่บิ๊กแบร์เป็นอย่างดี เพราะเขาเคยประจำการที่นั่นในฐานะรองนายอำเภอของสำนักงานนายอำเภอซามูเอล ดังนั้นเขาจึงตามรอยดอนเนอร์ได้ วิทยุแจ้งให้พวกเขาเลี้ยวขวา แต่เจเรเมียเลี้ยวซ้าย และพวกเขาก็เลี้ยวขวาตามวิทยุ เมื่อพวกเขาไปถึงสี่แยก พวกเขาก็เริ่มได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เจ้าหน้าที่คอลลินส์และแมคเคก็ตกอยู่ในแนวการยิง อเล็กซ์คอลลินส์ถูกยิงที่ใบหน้า และอีก3นัดที่หน้าอก แขนและขา จากนั้นดอนเนอร์ก็เล็งเป้าไปที่เจเรเมียแมคเค พวกเขาหันกลับไปและเห็นเจเรเมียนอนอยู่บนพื้น เจ้าหน้าที่อีกคนล้มลง เจเรเมียแมคเคนอนนิ่งไม่ขยับ ดูเหมือนว่าเขาจะเสียชีวิตแล้ว คริสโตเฟอร์ ดอนเนอร์ได้ฆ่าชีวิตอีกหนึ่งชีวิต และทิ้งเจ้าหน้าที่อีกคนบาดเจ็บสาหัส คริสโตเฟอร์ ดอนเนอร์มีประวัติที่ยุ่งเหยิงกับกรมตำรวจลอสแอนเจลิส ในช่วงที่เขายังเป็นเจ้าหน้าที่ทดลองงาน เจ้าหน้าที่ฝึกอบรมของเขาได้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของเขา ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็กล่าวหาว่าจ่าเทเรซา อีแวนส์ เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวใช้กำลังเกินกว่าเหตุ โดยเตะผู้ต้องสงสัยที่เป็นโรคจิตเภทที่มีภาวะสมองเสื่อมรุนแรง แต่ข้อกล่าวหาเหล่านั้นไม่ได้รับการสนับสนุนจากพยานหรือข้อเท็จจริง และด้วยเหตุนี้ดอนเนอร์จึงถูกตั้งข้อหาและถูกไล่ออกจากกรมตำรวจลอสแอนเจลิสในข้อหาให้ข้อมูลเท็จ คริสโตเฟอร์ ดอนเนอร์ เกิดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 1979 และเติบโตในย่านชนชั้นกลางของเมืองนอวอทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนีย ครอบครัวของเขาไม่ได้ยากจน และเขาถูกเลี้ยงดูมาในสภาพแวดล้อมที่สงบสุข อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่ยังเด็ก ดอนเนอร์ก็เริ่มรู้สึกว่าโลกนี้ไม่เป็นธรรมกับเขา เขามักเล่าว่าเขาเป็นเด็กแอฟริกันอเมริกันเพียงคนเดียวในชั้นเรียน ตั้งแต่ประถม1ถึงประถม7และมักถูกรังแกหลังเลิกเรียน ซึ่งเขามองว่ามีแรงจูงใจจากเชื้อชาติ แม้ในสมัยเรียนมหาวิทยาลัย เขาก็เป็นคนเปิดเผยและได้รับการศึกษาดี เขาจบการศึกษาจาก Southern Utah University ในปี 2001 สาขาวิชารัฐศาสตร์ และมีวิชาโทจิตวิทยา เขาเคยเป็นนักวิ่งในทีมฟุตบอลของมหาวิทยาลัย แต่ก็ยังคงมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อของการเลือกปฏิบัติ เช่น การที่เขาคิดว่าโค้ชทีมฟุตบอลบางคนเป็นพวกเหยียดเชื้อชาติ ปัญหาเรื่องการไม่ยอมรับอำนาจของดอนเนอร์ยังคงดำเนินต่อไปหลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัย หลังจากใช้เวลาอยู่ในกองหนุนของกองทัพเรือสหรัฐ ดอนเนอร์ก็เข้าร่วมกรมตำรวจลอสแอนเจลิส และความมีแนวโน้มที่จะโทษผู้อื่นของเขาก็ถูกบันทึกไว้อีกครั้ง ในช่วงเวลาสั้นๆ ที่กรมตำรวจลอสแอนเจลิส คริสโตเฟอร์ ดอร์เนอร์ เป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งมากมาย เขาได้ยื่นเรื่องร้องเรียนหลายครั้งต่อเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ เขามองว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาที่ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ล้วนเป็นผลมาจากเชื้อชาติของเขา หรือแผนการบางอย่างที่มุ่งร้ายต่อเขา เขาเป็นคนที่เชื่อว่าไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นกับเขาเป็นผลมาจากการกระทำของเขาเอง เขาเป็นเหมือนนักสะสมความอยุติธรรม สิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับเขาคือการที่เขาเป็นคนหลงตัวเอง มันทำให้เขาต้องสูญเสียทุกสิ่งที่เขายึดมั่น ไม่ว่าจะเป็นตัวตนหรือประวัติการรับราชการ เมื่อสิ่งเหล่านั้นถูกพรากไปจากคนหลงตัวเอง ก็ไม่มีอะไรเหลือให้เขาอีกแล้ว นอกจากการแก้แค้น ในช่วงหลายปีหลังจากการถูกไล่ออกจากกรมตำรวจลอสแอนเจลิส ดอร์เนอร์ประสบปัญหาส่วนตัวเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เขามีอาการซึมเศร้าอย่างต่อเนื่อง การซึมเศร้าตามที่ดอร์เนอร์กล่าวอ้าง ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้บุคคลมีส่วนร่วมในการฆาตกรรม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาซึมเศร้า แต่สิ่งที่ดอร์เนอร์มีแตกต่างจากคนอื่นๆ อีกหลายล้านคนที่ซึมเศร้าอย่างรุนแรงคือ เขามีแนวโน้มที่จะหลงตัวเอง เขามีอาวุธปืน และเขายังเต็มใจที่จะฆ่าเพื่อพิสูจน์จุดยืนของเขา เมื่อชีวิตตกต่ำที่สุด ดอร์เนอร์ก็เริ่มเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่เขาเรียกว่าทางเลือกสุดท้าย หลังจากถูกไล่ออกจากกรมตำรวจ เห็นได้ชัดว่าเขาซื้อขายปืน อุปกรณ์เก็บเสียงและกระสุน และตลอดเวลานั้น เขาก็ยังคงจมอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา การถูกฆ่าตายเพราะอาชีพที่ทำเป็นจุดสูงสุดของความอคติ ดอร์เนอร์เป็นคนที่ต่อต้านความอคติในแถลงการณ์ของเขา แต่เขากลับเต็มใจที่จะฆ่าใครบางคนเพียงเพราะเครื่องแบบที่พวกเขาสวมใส่ในวันนั้น เพียงเพราะพวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากที่ดอร์เนอร์ถูกไล่ออกจากกรมตำรวจลอสแอนเจลิส เขารู้สึกว่าตนเองถูกหักหลังและถูกทำลายชื่อเสียง เขาเชื่อว่าการถูกไล่ออกนั้นไม่ยุติธรรม และมีสาเหตุมาจากการเหยียดเชื้อชาติ เขาจึงเริ่มวางแผนการแก้แค้นอย่างเลือดเย็น โดยมีเป้าหมายหลักคือผู้ที่เขาเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของความอยุติธรรมนี้ โมนากวน ลูกสาวของกัปตันแรนดี้กวน กลายเป็นเป้าหมายสำคัญของดอร์เนอร์ เพราะกัปตันแรนดี้กวน คือผู้ที่เคยเป็นตัวแทนของเขาในการพิจารณาคดีทางปกครองที่นำไปสู่การถูกไล่ออก ดอร์เนอร์มองว่าการสังหารโมนาคือการส่งสารที่ชัดเจนถึงกรมตำรวจลอสแอนเจลิสและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน ว่าเขาจะไม่ยอมทนต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับเขาอีกต่อไป การกระทำของเขาไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อปล้นรับทรัพย์ หรือความขัดแย้งส่วนตัวกับเหยื่อโดยตรง แต่เป็นการกระทำที่คำนวณมาอย่างดี เพื่อสร้างความหวาดกลัว และแก้แค้นระบบที่เขาเชื่อว่าได้ทำลายชีวิตของเขาอีกต่อไป ในแถลงการณ์ที่เขาโพสต์ออนไลน์ ดอนเนอร์ได้เขียนระบายความคับแค้นใจทั้งหมด และประกาศเจตนาที่จะก่อสงครามกับกรมตำรวจและครอบครัวของพวกเขา จนกว่าความจริงเกี่ยวกับความบริสุทธิ์ของเขาจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ เขาเชื่อว่าชื่อเสียงของเขาถูกทำลาย และการแก้แค้นด้วยความรุนแรงนี้ คือหนทางเดียวที่จะกอบกู้ชื่อของเขาคืนมาได้ ความคิดที่บิดเบี้ยวนี้เองที่ผลักดันให้เขาก่อเหตุฆาตกรรมโมนากวน และคีธ ลอเรนซ์อย่างโหดเหี้ยมในคืนนั้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความบ้าคลั่งที่ตามมา ดอนเนอร์ตั้งหลักสุดท้ายของเขา โดยขังตัวเองไว้ในบ้านพักตากอากาศร้าง ที่ถูกล้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายร้อยนาย บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกวินาทีคือความเป็นความตาย มีการยิงปืนอัตโนมัติเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไมค์มิชิและจิมไซมอนส์ยิงตอบโต้ ดอนเนอร์เริ่มยิงใส่เจ้าหน้าที่ที่ถูกตรึงอยู่หลังรถของพวกเขา มีเสียงปืนอัตโนมัติเข้ามา ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มยิงใส่คริสโตเฟอร์ ดอนเนอร์ในบ้านพักตากอากาศทันที เพื่อพยายามให้เขาหยุดยิง สิ่งที่ได้ยินคือเสียงกระสุนกระทบเหนือหัว ไม่มีข้อสงสัยในใจเลยว่า เขาจะไม่ยอมแพ้หรือหยุด ทีม SWAT มาถึงแล้ว ทีมเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมตอบสนอง มีการยิงปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายร้อยนัด เจ้าหน้าที่ยังคงอยู่ในพื้นที่อันตราย และเขาก็เริ่มยิงใส่เจ้าหน้าที่ที่ถูกตรึงอยู่หลังรถอีกครั้ง ได้ยินเสียงกระสุนกระทบรถของพวกเขา ดอนเนอร์ยังใช้ระเบิดควันเพื่อบดบังวิสัยทัศน์ของเจ้าหน้าที่ พวกเขากำลังปล่อยควันเพื่อนำเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บออกมา ภายใต้ควัน เจ้าหน้าที่คอลลินส์และแม็กเคถูกนำออกจากพื้นที่อันตราย เจ้าหน้าที่คอลลินส์ได้รับการรักษาอาการบาดเจ็บ ขณะที่การต่อสู้ด้วยปืนยังคงดำเนินต่อไป เจ้าหน้าที่ก็เคลื่อนเข้ามาเพื่อตรึงชายที่พวกเขาตามล่า เวลา 16:15 นาทีกว่า 2 ชั่วโมงหลังจากการล้อมบ้านพักตากอากาศ และ 9 วันนับตั้งแต่การก่อเหตุเริ่มต้นขึ้น โอกาสสุดท้ายของดอนเนอร์ที่จะหลบหนีก็กำลังจะมอดไหม้ไปกับควัน ความหวังที่จะจับเป็นตัวเขานั้นริบหรี่ลงทุกที หลังจากปฏิเสธการเจรจาทั้งหมดนานกว่า 2 ชั่วโมง ในเวลา 16:15 นาที ทีม SWAT ก็ดำเนินการตามแผนที่ออกแบบมา เพื่อรมควันดอนเนอร์ออกไป โดยใช้กระป๋องแก๊สน้ำตาที่มีฤทธิ์รุนแรงที่เรียกว่า burner เข้าไปในบ้านพักตากอากาศ ในที่สุดสำนักงานนายอำเภอก็โยนกระป๋องควันเข้าไป ซึ่งมันก็ระเบิดและพ่นแก๊สออกมาพร้อมเปลวไฟ น่าเสียดายที่นั่นทำให้เกิดไฟไหม้ภายในบ้านพักตากอากาศ แม้เจ้าหน้าที่จะยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจทำให้เกิดไฟไหม้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ได้รับการสื่อสารใด ๆ จากคริสโตเฟอร์ ดอนเนอร์เลย ไม่มีเจตนาที่จะมอบตัวหรือยอมแพ้ ขณะที่เฝ้าดูเหตุการณ์สดทางทีวี เจมส์ยูเซรา อดีตเพื่อนของดอนเนอร์ รู้สึกผสมปนเปกัน มันแปลกมากที่ได้นั่งดูหน้าจอทีวี บ้านพักตากอากาศกำลังถูกไฟไหม้ ด้านหนึ่งถูกไฟไหม้เต็มที่ นั่นคือช่วงเวลาที่รู้ว่าเพื่อนกำลังจะตาย และไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ เขาจะไม่ออกมาจากที่นั่นทั้งเป็น เจ้าหน้าที่ยังใช้เครื่องจักรหนักเพื่อรื้อผนังและหน้าต่าง เพื่อให้มองเห็นภายในได้ชัดเจนขึ้น ไม่นานหลังจากที่บ้านพักตากอากาศถูกไฟไหม้ ก็มีเสียงหนึ่งดังออกมาจากบ้านพักตากอากาศ มันเป็นเสียงเหมือนกระสุนหนึ่งนัดที่ถูกยิงจากภายในที่พัก นั่นเป็นสัญญาณของการสิ้นสุด 9 วันที่วุ่นวายที่สุดในประวัติศาสตร์แคลิฟอร์เนีย และเป็นการปิดฉากชีวิตของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ หลังจากนั้นก็ได้ยินแต่เสียงกระสุนระเบิดจากความร้อนภายในเปลวเพลิง หลังจากเหตุการณ์สงบลง เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอีกอย่างน้อย 6 ชั่วโมง กว่าจะรู้สึกปลอดภัยพอที่จะเข้าใกล้ซากปรักหักพังและค้นหาศพ หลังจากที่เปลวไฟจากการลุกไหม้ของบ้านพักตากอากาศสงบลง เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอีกอย่างน้อย 6 ชั่วโมง กว่าจะรู้สึกปลอดภัยพอที่จะเข้าใกล้ซากปรักหักพัง และค้นหาศพ ในที่สุดก็ได้พบศพที่ไหม้เกรียมในห้องใต้ดินของบ้านพักตากอากาศ พร้อมด้วยกระเป๋าสตางค์และบัตรประจำตัวที่ระบุชื่อคริสโตเฟอร์ ดอร์เนอร์ และเสียงปืนหนึ่งนัดที่ได้ยินนั้น เชื่อว่าเป็นเสียงที่คริสโตเฟอร์ ดอร์เนอร์ปลิดชีพตัวเอง การก่อเหตุของคริสโตเฟอร์ ดอร์เนอร์ตลอด 9 วัน ได้สร้างความหวาดกลัว และทำให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายทั่วแคลิฟอร์เนีย ต้องระดมกำลังนับพันนายเพื่อตามล่าตัวเขา ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์แคลิฟอร์เนีย ซึ่งต้องเผชิญกับความเสี่ยงและอันตรายอย่างที่ไม่เคยมี ผลลัพธ์จากความบ้าคลั่งของดอนเนอร์คือ การสูญเสียชีวิตผู้บริสุทธิ์ 4 ราย ได้แก่ โมนากวน คีธ ลอเรนซ์ เจ้าหน้าที่ไมเคิล เครน และรองนายอำเภอเจเรเมีย แมคเค และเจ้าหน้าที่บาดเจ็บสาหัสอีก2ราย ได้แก่ เจ้าหน้าที่แอนดรู ทาคายาส และเจ้าหน้าที่อเล็กซ์ คอลเลนส์ เหยื่อของเขาล้วนบริสุทธิ์ ไม่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับความคับแค้นใจส่วนตัวของดอลล่าเลย การกระทำของเขาเป็นการแสดงออกถึงความโกรธแค้นที่ไร้เหตุผล และทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวดและความสูญเสียสำหรับนักสืบและประชาชนทั่วไป การสิ้นสุดการก่อเหตุของดอเนอร์นำมาซึ่งความโล่งใจอย่างยิ่ง เพราะจะไม่มีใครต้องตายอีกแล้ว โลกนี้ดีขึ้นเพราะไม่มีเขา การเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ผู้กล้าหาญยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเสียสละของบุคลากรผู้พิทักษ์กฎหมายทุกคน